Branding มันคือความเชื่อใจที่คนดูมีต่อเราครับผม นะ ลองคิดดูนะครับเวลาสมมุติว่าเราเนี่ยเดินไปที่สมมติเช้านี้เราอยากกินข้าวมันไก่สมมตินะครับผมนะเราเดินเข้าไปที่ตลาดห้วยขวาง เดินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมีข้าวมันไก่อยู่3ร้านนะ เสร็จแล้วเนี่ยครับ ทั้ง3ร้านเนี่ยนะครับผมเราเนี่ยไม่เคยกินเลยแต่ว่ามีเพื่อนของเราคนหนึ่งเนี่ยบอกว่า ให้ไปกินร้านเจ๊จูสิร้านเจ๊จูนี่อร่อย คำถามคือเราเดินเข้าไป3ร้านนั้นเนี่ยเราจะไปกินร้านไหนครับ ร้านเจ๊จูเพราะว่าเพื่อนเรา แนะนำนั่นแหละครับผมที่เพื่อนเราแนะนำเพราะว่าเพื่อนเราเคยไปกินแล้วเกิดความเชื่อใจนี่ครับคือคำว่า branding นั่นเองนะครับพอทำให้คนเชื่อใจเสร็จปุ๊บคนก็จะแนะนำให้ไปที่ร้านนั้นนะครับผมเช่นเดียวกันครับถ้าเรายังไม่มีสินค้าหรือบริการเราก็ต้องสร้าง branding ให้มันเกิดขึ้นมาก่อนซึ่งวิธีการสร้างง่ายสุดก็คือทำคลิปที่มีประโยชน์ลงไป นะครับตอนนี้ยังจะอาจจะยังไม่มีสินค้าหรือบริการขายแต่ถ้าในอนาคตเรามีสินค้าหรือบริการขายเมื่อไหร่ เวลาขายของเราจะขายง่ายขึ้นเหมือนกับร้านเจจูแล้วนะครับเพราะว่ามีคนรู้จักเราเขาจะช่วยเราแนะนำเองครับผมตอนนี้พอ get เรื่องคำว่า branding ยังครับ ครับผม
แล้ว
ทีนี้ branding มันก็คือความเชื่อใจนะครับ
เขาคำนวณจาก
เราต้องสร้างคลิปที่เป็นประโยชน์ จะถามนิดนึงว่าในกรณีที่เราสร้างคลิปที่เป็นประโยชน์เนี่ย มันควรจะเป็นแนวเดิมหรือว่าเราจะสร้าง แนวใหม่ๆไปเรื่อยๆ อันไหนมันจะได้ผลมากกว่ากันครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวสักครู่ครับผมก่อนที่ผมจะตอบคำถามนี้เดี๋ยวพี่ทางด้านขวามือมีคำถามครับพี่ผู้ชายครับผม
นะ
พี่เชิญถามได้เลยครับ
ครับเขาคำนวณจากยอด sub หรือยอดวิวอะครับ
คำนวณอะไรครับ
คำนวณรายได้เนี่ยครับ
รายได้ก็คือถ้าสมมุติว่า มีคนดูคลิปเราเยอะ โฆษณามันขึ้นเยอะมันก็มีโอกาสได้รายได้เยอะครับผมอันนี้คือถ้าเป็นปัจจัยหลักๆเนี่ยมันก็คือมาจากยอดวิวนะครับแต่ ถ้ายอดซับเยอะข้อดีของมันก็คือเวลาที่เราทำคลิปใหม่ลงไปปุ๊บเนี่ยคนที่กดติดตามช่องของเรามีโอกาสที่จะเจอคลิปเรา มากขึ้นเพราะว่ามันจะมี อะไรนะอาจจะมีการแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่จากช่องนี้เข้ามานะถ้าเราไปกดซับช่องนี้คือยอดซับมันไม่แปรผันตรงๆครับผมมันแปรผันอ้อมๆนะครับพอ get หรือยังครับอย่างเช่นพี่กดซับช่องผมแล้วช่องผมมีคลิปใหม่เสร็จปุ๊บมันก็จะแจ้งเตือนไปที่หน้า YouTube ของพี่บอกว่าช่องผมมีคลิปใหม่แล้วเห็นไหมครับมันไม่ได้แปรผันตรงๆแต่แปรผันอ้อมๆซึ่งพี่ก็มีโอกาสกดดูคลิปผมพอกดดูเสร็จปุ๊บก็มีโอกาสที่โฆษณาจะขึ้นแล้วเราก็จะมีรายได้ครับผม พอ get หรือยังครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับเดี๋ยวต่อเลยครับผมเดี๋ยวให้พี่พรเพชรก่อนก็ได้นะครับผมเรื่องเมื่อกี้นี้ที่คำถาม
เมื่อกี้ถามว่า คลิปที่มีประโยชน์ที่อาจารย์พูดถึงเนี่ย ที่จะสร้าง branding ได้นะครับมันควรจะเป็นแนวเดิมอย่างเช่น สมมติตอนแรกเราทำเรื่องสุขภาพเนาะอาจจะเป็นเรื่องของการ ดูแลสุขภาพอะไรก็ว่าไป เราจะต้องทำแนวเดิมเป็นหลายๆคลิปหรือว่าเราเปลี่ยนแนวไปเรื่อยๆแต่ว่าเป็นคลิปที่มีประโยชน์อันไหนมันจะได้ผลกว่าการที่ทำให้เกิดความเชื่อถือ อาจารย์ตอบก่อนดีกว่าครับ
ได้ครับผมโอเคครับนะถ้าในมุมมองของผมนะครับก็คือ ลองคิดดูนะครับถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยสมมุตินะครับเราไปกดติดตามช่องหนึ่งเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนชอบเตะตะกร้อสมมุตินะครับ นะเราชอบเตะตะกร้อเสร็จแล้วเนี่ยครับเราก็ชอบดูคลิปเขาเล่นตะกร้อมากเลยนะครับแล้วอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยครับช่องนี้เนี่ยอยู่ดีๆจากคลิปเตะตะกร้อเขาไปสอนทำผัดไทยซะงั้น คำถามคือ เราชอบเตะตะกร้อเราชอบทำผัดไทยชอบไหมครับ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบพอเราเห็นสิ่งที่ไม่ชอบแล้วเราเกิดความรู้สึกยังไงครับ
เราก็เลิกติดตาม
ก็อยากจะเลิกกดติดตามใช่ไหมครับผมฉันใดก็ฉันนั้นครับผมถ้าสมมติว่าเราทำเนื้อหา นะครับแบบที่เขาเรียกว่าไม่ไปในทางเดียวกันคืออาจจะสเปะสปะวันนี้เตะตะกร้อพรุ่งนี้ไปทำผัดไทยมะรืนไปปลูกกระบองเพชรอย่างนี้คนดูจะเป็นยังไงครับ
ไม่
เขาก็จะสับสนใช่ไหมครับว่าเอ๊ะสรุปไอ้ช่องนี้มันคืออะไรใช่ไหมครับพอคนดูสับสนเสร็จปุ๊บสิ่งที่ตามมาคือเขาก็จะ
เลิก unfollow
อาจจะ unsub ของเราก็ได้หรืออาจจะเลิกกดติดตามเราเลยก็เป็นไปได้ครับผมส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเราทำเนื้อหาไหนแล้วเนี่ยก็ควรจะทำเนื้อหานั้นไปเรื่อยๆจะดีกว่านะครับถ้าในทางการตลาดเขาจะเรียกว่า branding ของเรามันจะได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับแต่มีคำถามต่อมาคือบอกว่าอาจารย์ ถ้าสมมุติว่าผมเนี่ยทำคลิปเตะตะกร้อคนดูมีแล้วล่ะนะเสร็จแล้วเนี่ยถ้าผมอยากจะไปทำคลิปเรียกได้ว่าเอาไปเตะฟุตบอลบ้างอันนี้เนี่ยผมสามารถทำได้ไหม อันนี้นะครับสำหรับผมคิดว่าสามารถทำได้เพราะว่าเตะตะกร้อเตะฟุตบอลมันเป็นยังไงครับ
กีฬาเดียวกัน
มันใกล้กันอยู่จริงไหมครับผมถ้าเรียกศัพท์ชาวบ้านคือมันยังพอเกี่ยวดองหนองยุ่งกันอยู่นะครับถ้ามันยังเกี่ยวดองกันอยู่เนี่ยเราก็สามารถรวมอยู่ในช่องเดียวกันทำไปด้วยกันได้เราก็อาจจะใช้วิธีการแบ่งหมวดหมู่ในช่อง YouTube ของเราบอกว่าอันนี้นะครับเตะตะกร้ออันนี้เตะบอลอีกอันนึงเนี่ยอาจจะไปเล่นรักบี้สมมุตินะครับผมเห็นไหมครับอย่างนี้ยังพอไปวัดไปวาด้วยกันได้แต่ถ้ามันแตกต่างกันคนละโลกเลยเตะตะกร้อเสร็จปุ๊บไปทำผัดไทยเสร็จปุ๊บไปนั่งเป่ากบอย่างเงี้ยอย่างนี้ควรจะแยกช่องครับผมอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับ
ก็ถ้ามันหลายหมวดหมู่มากก็จะต้องแยกช่องไปเพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นเอกลักษณ์ใช่ไหมครับ ก็มีความสำคัญ ทีนี้กว่าจะมันจะเกิดเป็นเอกลักษณ์ขึ้นมาเนี่ยเราจะวิเคราะห์จากอะไรครับความชอบของคนทำหรืออะไรที่จะเป็นตัวมาชี้ว่ามันจะไปทางไหน จะทำช่องแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อคือจะทำช่องแนวไหนเนี่ยผมคิดว่าเราต้องกลับมาถามตัวเราเองก่อนดีกว่านะครับว่าเราเนี่ย มีความรู้หรือว่าถนัดหรือว่าชอบทำด้านไหนครับผมหลายคนที่ผมรู้จักเนี่ยรู้นะครับว่าเอ๊ะช่องทำอาหารเนี่ยมีคนติดตามเยอะหลายคนรู้ว่าช่องดูดวงมีคนติดตามเยอะแต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ชอบทำอาหารเราจะไปทำช่องทำอาหารได้ไหมครับ
ไม่ได้
มันก็ไม่ได้จริงไหมนะครับส่วนตัวผมก็รู้ทั้งรู้ว่าโอ้โหช่องเนี่ยทำอาหารเนี่ยยอดวิวยอดซับเยอะมากแต่ผมก็ไม่เคยทำเลยเพราะว่าผม ทำอาหารไม่เป็นไข่เจียวยังไม่ได้ทำแทบไม่เคยทำเลยพูดตรงๆเลย นะครับเพราะว่าผมทำอาหารไม่เป็นจริงอันนี้ผมยอมรับเลยผมก็ไม่ทำเห็นไหมครับ ผมเลยคิดว่าเราก็ควรจะสตาร์ทจากสิ่งที่เราชอบอย่างที่พี่พรเพชรนั่นแหละครับผมที่เขาทำนั่นแหละเห็นไหมพี่พรเพชรเริ่มจากอะไรครับการดูดวงคือเป็นสิ่งที่พี่ชอบอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ผมดูเป็นอยู่แล้วแต่ว่าคือช่วงแรกๆที่ผมทำเนี่ย ผมไม่รู้จะเอาอะไรมาทำพอดีดูดวงเป็นอยู่แล้วฝึกดูดวงมาก็เลย ลองเอาลง ครับก็เลย พอดูไปดูไปเนี่ยก็ไม่ได้คิดจะทำจริงจัง
ครับ
มีคนติดตามมีคนทักเข้ามามันก็เลยรู้สึกว่าเหมือนกับเป็นความรับผิดชอบไปอย่างหนึ่งและที่สำคัญที่ยังทำอยู่ทุกวันนี้เพราะเงินเพราะยังได้เงิน
ครับ อ่า อ่า
<laughs> รายได้ยังมีสำหรับยังสม่ำเสมอครับก็เลยยังทำไปแต่จริงๆแล้วเนี่ย
ครับผม อืม
ผมคิดว่าวันหนึ่งถ้าเกิดผมมีเวลาเต็มที่เนี่ยผมอยากจะทำแนวที่มันเป็นไลฟ์สไตล์ในการดำเนินชีวิตมากกว่าผมคิดว่าอย่างนั้น
ครับผม
ผมชอบมากกว่าครับ
ครับผม